สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมาดามมาอยู่ที่เขาใหญ่นะคะ ที่ดินแปลงนี้ทั้งหมด 113 ไร่นะคะ ได้เขาทั้งลูกเลยนะคะ ให้ดูเลยนะคะว่าวิวบรรยากาศวิวนะคะ ด้านนู้นจะเป็นเขาใหญ่นะคะ แล้วก็เห็นไกลๆนี่ก็คือเมืองทอสคาน่านะคะ แล้วก็ <coughs> เห็นวัดป่าภูไหหลงนะคะ ถนนเส้นนะคะที่จะไปทาง <coughs> พระตำหนักทิพย์พิมานนะคะ ด้านหลังนะคะ ตรงข้างหน้ามาดามเลยนะคะ ก็เป็นภูเขานะล้อมรอบภูเขาเขาจันทร์นะคะ เข้ามาในซอยนะคะ เข้ามาในซอยก็จะเห็นโครงการบ้านนะคะ ที่กำลังทำจัดสรรแบ่งล็อกขาย ที่ดินตรงนี้ต้องบอกว่าสัมผัสบรรยากาศแบบว่า 380 องศานะ ไม่ใช่ 360 นะ บรรยากาศแบบว่าภูเขาล้อมรอบเลยต้องบอกว่าสุดยอดมากๆ Amazing นะ Amazing Unseen เขาใหญ่เลยนะคะ ใครที่ได้มาสูดอากาศนะคะ บริสุทธิ์ไมโอโซนของเขาใหญ่ ได้มาอยู่ในที่ดินสวยๆแบบนี้นะคะมาดามแนะนำอยากให้ดูด้านโน้นนะคะว่า เขาใหญ่นะคะ เขาใหญ่เราเห็นชัดเจนมากๆนะคะสร้างบ้านนะคะบ้านพักตากอากาศ หรือจะทำรีสอร์ท wellness ศูนย์สุขภาพนะคะ อากาศดีนะคะ แนะนำเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ทั้งหมด 113 ไร่ ราคาพิเศษด้วย ใครสนใจอยากจะได้ทั้งภูเขาเนินเขาแบบนี้ โทรมาเลยนะคะ 092-7857999 มาดามที่ดินสวยนะคะ สวยจริงๆค่ะ รับประกันสวยทุกแปลงเลย